Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือที่ชื่อว่าเป็นมนุษย์แฮปปี้ ในโลกที่มีแต่เรื่องบ้าๆนะครับมารีวิวนะ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับเป็นหนังสือแปลนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือ A Toolkit for Modern Life นะครับ คนเขียนคือคุณเอมมา เฮปเปิลนะครับ แล้วก็คนแปลคือคุณ สุวิชาจันทรนะ ก็ น่าจะได้รับจากสำนักพิมพ์นะครับขอเปิดนิดนึงอมรินทร์ How to ส่งมาให้สักระยะแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เพิ่งอ่านจบ คิดว่ามีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะนำมาแชร์นะครับอ่ะ หนังสือก็พูดถึงเรื่องของสุขภาพจิตนะครับหรือวิธีการที่จะทำให้เรามีสุขภาพจิตดีขึ้น ผมก็คัดเลือกไอเดียดีๆมานะครับ เปิดเรื่องมานะเขาบอกว่าคำว่าสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยหรือจิตใจมีสุขภาพดีเนี่ยหมายถึงอะไรเขาบอกว่าคนที่มีสุขภาพจิตดีไม่ได้แปลว่าต้องมีความสุขตลอดเวลานะ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับความเชื่อคนส่วนใหญ่เพราะคนส่วนใหญ่บอกโอ้คนนี้สุขภาพจิตดีแปลว่าต้องแฮปปี้ตลอดเวลานะครับ หรือไม่ได้รู้สึกถึงความโศกเศร้าหรืออารมณ์ลบด้านอื่นๆเลยแบบสุขภาพจิตดีไม่ได้แปลว่าไม่เศร้านะครับ เขาบอกว่าทุกอารมณ์เนี่ยมีความจำเป็นสำหรับชีวิตนะครับ สำหรับคนเขียนเนี่ยเขาบอกว่าจิตใจที่มีสุขภาพดีเนี่ยจะช่วยคุณดูแลและปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพเมตตาและเห็นอกเห็นใจนะจะเปิดโอกาสให้เข้าใจอารมณ์ตัวเองแล้วตอบสนองในแง่ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับทำให้เราเนี่ยบริหารแรงกดดันในชีวิตให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดแปลว่าคนสุขภาพจิตดีเนี่ย เศร้าได้แต่ว่าจะรู้ตัวว่าตอนนี้เศร้าแล้วนะแล้ววิธีการจัดการความเศร้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของสุขภาพจิตดีของคนเขียนเนี่ยเป็นแบบนี้คราวนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากยึดความหมายนั้นเป็นของเขาคนเดียวนะแต่ละคนอาจจะมีความหมายของสุขภาพจิตดีที่แตกต่างกันนะครับ แต่ขอให้ตัวเองรู้แล้วกันนะว่าตอนนี้เราสุขภาพจิตดีหรือไม่ดีนะครับเสร็จแล้วไม่ดีเนี่ยเราจะบริหารจัดการสุขภาพจิตเราได้ยังไงนะครับ ก็ในนี้มันชื่อภาษาอังกฤษคือ Toolkit ใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องราวที่เขาแนะนำนะครับเรื่องแรกที่เขาแนะนำก็คือการนอนหลับ เรื่องนี้เนี่ยพูดแล้วก็พูดอีกนะครับคือมันเป็นเรื่องที่ดูพื้นฐานนะบทนี้ก็เป็นบทที่เขาบอกว่ามันเป็นบทพื้นฐานนะแต่ความเป็นพื้นฐานเนี่ยแหละครับมันสำคัญมากๆนะครับ เขาบอกว่าการนอนหลับเนี่ยถ้าเกิดคุณนอนไม่หลับหรือคุณพักผ่อนไม่พอนะสุขภาพทั้งกายและใจเนี่ยแต่เล่มนี้เน้นเรื่องใจนะมันก็จะพังนะครับสังเกตไหมนอนหลับบางทีก็หงุดหงิดง่ายนะมันง่วงบางทีมันก็เศร้ามันก็โอ้ถ้านอนไม่หลับอ่ะนึกออกไหมนอนไม่พอเนี่ยมันจิตใจมันปั่นป่วนนะครับ เขาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูแลการนอนหลับกัน อุปสรรคบางคนนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากังวลเกินไปนะครับ หรือมีปัญหา คือพอมีปัญหาแล้วมันคิดไม่เลิกนะครับ คิดไม่เลิก หรือบางทีพยายามนอนมากเกินไป กลัวนอนไม่หลับก็นอนไม่หลับนะ หรือบางทีมันไม่มีเวลานอนหลับอะนอนหลับไม่พองานเยอะนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกแค่ปัญหานะเขาก็เป็น tool kit ก็คือเขามีเครื่องมือให้ เช่นนะ ถ้ากังวลเนี่ย ใครเป็นคนขี้กังวลนะ เขาบอกเขียนความกังวลก่อนนอนเลย มันเหมือนจะเอาออกไปจากสมองนะครับ หายใจช้าๆ แล้วก็บางทีอาจจะฟังพอดแคสต์ที่ผ่อนคลายก็ได้ ถ้าฟัง Nopadol's Story แล้วผ่อนคลายเลยเวลานอนนะครับ ฟังได้นะครับ หรือหันเหความสนใจด้วยหนังสือเสียง อันนี้ก็ช่วยได้ ถ้าใครนอนไม่หลับเพราะว่ามันมีปัญหาสมอง มันแบบว่าวุ่นไปหมดเลยนะครับ เขาบอกว่าหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เพิ่มพลัง แบบไอ้ดูหนังแบบ active อะไรอย่าไปดูใกล้ๆนะครับ พิธีกรรมก่อนเข้านอนเนี่ยให้มันแบบ ทำเหมือนกันทุกคืน เช่นอาบน้ำอุ่นเครื่องดื่มร้อนๆอ่านหนังสือ อันนี้ผมโน้ตให้นะ ตัวผมอะผมก็ทำนะ เพราะว่าอ่านหนังสือที่ไรยังง่วงทุกทีเลย เดี๋ยวผมจะอ่านก่อนนอนนะครับ หรี่ไฟก่อนนอนนะครับ หรืออย่าไปเปิดไฟสว่างจ้านะ อย่ากินตอนดึก อันนี้ชัดเจน กาแฟนี่ไม่ต้องเลยนะ แค่อาหารธรรมดาก็ไม่ควรกินแล้ว แล้วก็ ระหว่างวันก็อย่านอนเยอะมากนะ บางทีมันกลางวันนอนมาทั้งวัน แล้วก็บอกว่ากลางคืนนอนไม่หลับก็ชัวร์เลยครับ ก็พี่เล่นนอนตอนกลางวันตลอดเลยนะ หรือถ้าเกิด มีความกังวลเรื่องเข้านอน พยายามจะนอนนี่นอนยังไงก็นอนไม่หลับ เขาก็บอกว่า เราทำได้คิดไว้ว่าเราทำได้นะครับ แล้วก็ลองผ่อนคลาย เช่นอย่างที่บอกนะคือไปทำอย่างอื่นอ่านหนังสือ อย่าพยายามหลับครับ ยิ่งพยายามยิ่งไม่หลับนะครับ ถ้าไม่หลับจริงๆทำไงครับ ลุกจากเตียงไปทำสิ่งที่ผ่อนคลาย ผมเคยบางครั้งไม่บ่อย นอนพลิกไปพลิกมาไม่หลับไม่หลับ เพื่อนอนภรรยาใช่ไหมไปเปิดไฟก็ไม่ได้ก็ต้องหลบไปอีกห้องนึงแล้วก็ไปเปิดไฟอ่านหนังสือนะครับ มันก็จะดีขึ้น หรือถ้าเป็นคนที่ไม่มีเวลานอนน่ะอันนี้ต้องบอกว่าให้คุณค่าให้ความหมายนะครับ การนอนหลับไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ นะครับ มันเป็นการปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือเรื่องนอนต้องเรื่องสำคัญอันดับแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยงานไม่เสร็จทีหลังเขาพูดแบบนี้เลยนะ ว่าอันนี้ต้องทำก่อน แล้วเตียงมีไว้นอนไม่ใช่ทำงานและเล่นโทรศัพท์ อย่าเอางานมาทำบนเตียง อย่าเอาโทรศัพท์มาเล่นบนเตียงทำแบบนั้น ร่างกายเราสับสน สมองเราสับสนว่าตอนนี้มันเป็นเวลานอนหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้เก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกจากห้องนอนให้หมด แล้วอย่ามาหยิบมาดูก่อนนอนนะครับบอกแสงสีฟ้าเนี่ยขัดขวางการนอน นี่แค่ basic พื้นฐานเลยนะคือนอน เรื่อง2คือกิน เห็นปะ basic มากเลยนะสุขภาพจิตเราเนี่ยนะครับ กินเนี่ย you are what you eat นะครับก็ต้องระวังเรื่องของการกินอาหารให้มันมีสุขมี ดื่มน้ำให้พอนะครับ กินอาหารให้มัน healthy นะพูดแบบเร็วๆ สั้นๆ เป็นแบบนั้นแล้วกัน อันที่ 3 การผ่อนคลายนะครับ ประจำวันในแต่ละวันมีกิจกรรมอะไรบ้างเขียนเลยฮะที่เราทำแล้วมีความสุขเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ กิจกรรมผมนะ อ่านหนังสือ แต่จัดพอดคาสต์นี่ก็นับนะเนี่ยคือกิจกรรมที่ผมแล้วทำแล้วมีความสุขนะครับ วางแผนนะครับวางแผนว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ เขามีเสาหลักสุขภาพจิต 5 ต้น ถ้าคุณอยากมีสุขภาพจิตดีนะเสาหลักต้นที่ 1 คือผูกสัมพันธ์เขาบอกมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะ ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเรา เดินไปที่ไหนก็มีคนทักทาย มีเพื่อนมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่น้องที่รักกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะดี เสาหลักนี่คือเสาหลักแรกนะ ถ้าเกิดคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยคุณได้ เสาหลักที่ 2 คือต้องทำตัวกระฉับกระเฉงครับ อันนี้ ผมเคยทำแล้วก็ work คือตื่นเช้ามาถ้าเรางัวเงียโอ้ไม่อยากเลย มันก็จะเละครับทำเลยลองทำดูกระฉับกระเฉงเลยเดิน แบบมุ่งมั่นเลย แล้วเดี๋ยววันนั้นมันจะเป็นวันที่ดีขึ้นมาเลยนะครับ อีกอันนึงก็คือออกกำลังกายนะครับทำตัวกระฉับกระเฉงก็คือวิ่งนะหรือไม่ต้องวิ่งก็ได้ออกกำลังกายให้มันฟิตเนี่ย ไม่ต้องไปฟิตถึงขนาดจะเป็นนักกีฬานะแต่มัน active ไงตัวเรามัน active อันที่ 3 ต้องรู้สึกตัวฮะ รู้สึกตัวคือตอนนี้อยู่กับปัจจุบันเรากำลังจะทำอะไรอยู่นะครับ อย่างเงี้ยคือถ้าพูดไปศัพท์ก็คือ mindfulness คือเจริญสตินะครับ ทานข้าวก็อย่าไปเล่นมือถือนะ ตอนนี้กำลังเคี้ยวกำลังทานนะครับ อยู่กับปัจจุบัน อันที่ 4 คือเรียนรู้ฮะ เวลาเราได้เรียนรู้พัฒนาต่างๆเนี่ยมันจะมีความสุข เช่น ผมอ่านหนังสือเนี่ย ผมได้เรียนรู้นะ บางทีหนังสือบางเล่มไม่อยากวางเลยทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันว้าวอะ่ะ แบบเฮ้ยโหเจ๋งอย่างเงี้ย อันที่ 5 นี้ก็ช่วยได้เยอะให้ครับ มีโอกาสนะ บริจาคเงิน ใครไม่มีเงิน ช่วยกันเป็นแบบให้แรงงานก็ได้เป็น volunteer เป็นอาสาสมัคร ไปช่วยคนนู้นคนนี้ ความสุขของผู้ให้เนี่ยมันจะทำให้แบบโอ้โหล้นหลามเลย เชื่อผมนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือเสาหลักในชีวิต 5 ข้อนะที่จะทำให้เรามีความสุขนะครับ อ่ะงั้นมาดูต่อ อันนี้จบก่อนจบบทที่1นะเป็นการสร้างพื้นฐานจิตใจที่ดีนะครับ มาบทที่ 2 คือเขาบอกว่าช่วงขึ้นลงของชีวิตครับ ชีวิตเราก็มีขึ้นมีลงใช่ไหมบางทีก็ peak โอ้ยมีความสุขบางทีก็ down นะครับ เขามี concept อันหนึ่งน่าสนใจเขาเรียกว่าถ้วยสมรรถนะนะครับเขาบอกว่า มันเหมือนกับถ้วยนี้มันจะรองรับอารมณ์เราอะนะครับเขาบอกว่าเรามีสมรรถนะทางอารมณ์จำกัดนะครับ ทุกสิ่งที่ทำจะเติมลงไปในถ้วยเนาะเรื่องเล็กๆที่ปกติจัดการง่ายเนี่ยก็อาจใส่ไปในถ้วยที่มีความจุเพียงเล็กน้อยจนเต็มนะครับเขาบอกว่า มันขึ้นว่าเราเอาอะไรใส่เข้ามาในถ้วยนะครับ โดยปกติเนี่ย ความเครียดหรืออารมณ์เชิงลบเนี่ยมันเข้ามาในถ้วยสมรรถนะ คือคล้ายๆความ สมองเราอะพูดได้ง่ายนะ มันเข้ามาแล้วมันมีพื้นที่มาก มันกินความจุมากนะครับ เราต้องใช้พลังมากเลยในการคิดถึงเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเต็มถ้วยได้เร็ว คือพอมันเต็มถ้วยนะ มันมีอะไรเติมอีกนิดนึงเราก็รู้สึกแย่แล้วทำแก้วแตกก็รู้สึกแย่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนเราไม่ไหวแล้วอะนึกออกไหมครับคำว่าถ้วยสมรรถนะมันคือมันเต็มถ้วยแล้ว พอยต์ของเราคือให้เราคอยระวังครับว่าเรากำลังเติมอะไรเข้าไปในถ้วย ถ้าเป็นสิ่งดีๆอันนี้มันก็โอเค ถ้ามันเป็นสิ่งความเครียดความกังวลเนี่ยมันก็จะทำเต็มถ้วยให้เร็ว ให้สังเกตตัวเองนะว่าตอนนี้เรากำลังไปถึงจุดไหนละ จุดที่มันจะใกล้เต็มแล้วยัง สังเกตคนที่ burnout ก็ได้ครับ คนที่ burnout เนี่ยทุกอย่างมันเข้ามาจนกระทั่งมันไม่ไหวไง จริงๆมันก็เป็นงานปกตินี่แหละนะครับ คราวนี้พอมันจะเต็มหรือมันจะล้นถ้วยเนี่ยมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย วิธีการก็คือสลัดทิ้งไปครับ เขาบอกต้องโยนบางสิ่งออกจากถ้วยนะ คือมีอะไรที่ทิ้งได้ไหมทิ้งก็คือไม่ต้องไปคิดถึงมันนะครับ หรือรู้จักพอนะ งานเข้ามาเนี่ยมันถึงเวลาต้องปฏิเสธได้ละ แล้วก็ทำเพื่อตัวเองนะครับ ต้องหยุดต้องพักต้องนอนต้องกินต้องออกกำลังกายที่เราเคยคุยกันในบทที่ผ่านมานะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ที่หนังสือเขียนไว้ ก็บอกว่าเมื่อชีวิตขว้างหินใส่คุณก็แปลว่าเมื่อเรามีอุปสรรคเข้ามาเนี่ยเขาบอกต้องสร้างผนังป้องกันตัวเราเองนะครับ คือความเครียดเนี่ยทำให้เราหนักใจทำให้เราเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีกลยุทธ์รองรับความเครียดอันนี้ เช่นมีวิธีอื่นไหมที่พบกันครึ่งทาง สมมุติเราเครียดเรื่องงานเนี่ยเราสามารถให้งานอันนี้กับคนอื่นช่วยเราทำได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ อันที่2นะครับก็คือระบุความรู้สึกมันเป็นคลายความยุ่งเหยิงในสมอง ถ้าตอนนี้เราเครียดเขียนเลยเครียดเรื่องอะไร เครียดทำไมนะครับ ถ้าเราเริ่มระบุออกมาเป็นข้อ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 เนี่ยจะทำให้ความคิดมันชัดเจนขึ้น อันที่3แน่นอนดูแลตัวเองนะ ดูแลตัวเองก็ต้องพักบ้าง แต่ดูแลให้มันถูกต้องนะ ไม่ใช่กินเหล้าเมามาอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ ก็ต้องพักบ้างนะครับ หรือ ทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ ดูแลตัวเองอะสรุปนะครับ ก็จะช่วยเราได้ มาถึงบทที่ 3 ก็พูดถึงคุณสมองและอารมณ์ของคุณนะครับ เขาก็บอกว่าให้มองอารมณ์เราเนี่ยเป็นเหมือนเทอร์โมมิเตอร์ สมมุติว่าเป็นความโกรธเนี่ย ตอนนี้มันเป็นค่อนข้างรุนแรงหรือว่าต่ำสุดนะครับ เชื่อไหมฮะว่าเวลาเราตระหนักรู้ถึงอารมณ์เราเนี่ย ไอ้อารมณ์นั้นมันจะลดความรุนแรงลง ถ้าโกรธเนี่ยโอ้ยโกรธมากเลยนะ ตอนนี้เราโกรธมากรับรองเลยฮะถ้าเราคิดอย่างนั้นได้นะ ตอนเราโกรธนะ มันจะลดลง อันที่2ตั้งชื่อ ตั้งชื่อเลยว่าสมมุติโกรธเนี่ยตั้งชื่อว่าแจ็คตอนนี้แจ็คมาแล้วนะครับ อารมณ์แบบนี้ เราจะรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งนะครับที่เข้ามานะครับ อันนี้เขาใช้นะคนที่เป็น panic อ่ะ ผมเคยอ่านหนังสือนะเขาก็บอกนะ panic ก็คือตื่นตกใจกลัวนะให้คิดให้ตั้งชื่อมันเลย สมมุติว่าชื่อเจมส์ตอนนี้เจมส์มาละเจมส์มาถึงเราละเดี๋ยวความกังวลหรือความ panic มันก็จะลดลงนะครับ อันที่3เนี่ยเขาบอกว่า มันมี 4 ขั้นตอน ในการอดทนต่อความรู้สึกยากลำบาก 4 ขั้นตอนนี้เริ่มจากสังเกตความรู้สึกในร่างกายนะรู้สึกยังไง อันที่2นะอันแรกสังเกตความรู้สึกในร่างกายอันที่ 2 รู้สึกถึงลมหายใจขณะที่สังเกต นะครับหายใจช้าๆ กระตุ้นทำให้ร่างกายได้พักนะครับ อันที่ 3 ปล่อยไปตามความรู้สึก อย่าตัดสินความรู้สึกนะครับถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ปล่อยไป ถ้าไม่เปลี่ยนก็ปล่อยไป และที่ 4 เตือนตัวเองผ่านข้อความที่มีประโยชน์นะครับ ก็ลองอ่านข้อความคำพูดเชิงบวกต่างๆนะครับ ก็จะช่วยได้ อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกอารมณ์เรามันเป็นเหมือน cycle เหมือนวงจรนะ วงจรแรกก็คือเราต้องระบุสิ่งกระตุ้นก่อน ระบุอารมณ์ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นนะ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะครับ อันนั้นคืออันแรกนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือความคิดนะจำแนกสิ่งที่กำลังคิดนะครับ ว่าตอนนี้รู้สึกแบบนี้ สมมุติว่าเราระบุความคิดได้แล้วนะครับ คือโพสต์บน Instagram นะครับ แล้วก็มีความคิดว่าคนอื่นมีพร้อมกว่านะครับ เรื่องนี้มันจะนำไปสู่ความคิดอื่นอีก ว่าทำไมฉันถึงทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เขียนความคิดนี้ลงไว้เลยนะครับ เพราะนั้นระบุอารมณ์เสร็จปุ๊บมาจำแนกความคิดนะครับ อันที่ 3 ร่างกายนะ ให้เราจำแนกดูพฤติกรรมของร่างกายเรา หน้าเราแดงไหมหัวใจเต้นเร็วไหม อันที่ 4 พฤติกรรมคือคิดถึงสิ่งที่ทำนะครับ จดบันทึกการตอบสนองต่ออารมณ์ของเรานะครับ เรายังดู Instagram ต่อหรือเปล่า ทั้งๆที่ดูแล้วรู้สึกแย่ รู้สึกว่าฉันไม่ได้เรื่อง หัวใจเต้นแรง เรายังดูต่อหรือเปล่า และที่ 5 นะ การตอบสนองมีประโยชน์แค่ไหนนะครับ ก็ลองดูซิว่าถ้าเราดูต่อมันดีกว่าชีวิตเราป่ะ ดีความรู้สึกเราหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันน่าจะต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรอารมณ์นะครับ อ่ะ มาถึงบทที่ 4 นะ เรารู้สึกแย่เพราะอะไร เขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยพอเราจะรู้สึกแย่เนี่ยคิดเลย เอ๊ะรู้สึกแย่เพราะอะไรครับอย่างแรกคือระบุสิ่งที่กระตุ้นเรา เช่นที่รู้สึกแย่เนี่ยเป็นเพราะเราหิวหรือเปล่านะครับ เรารับประทานอาหารและน้ำอย่างเหมาะสมไหม หรือว่าเราง่วงไหมเนี่ยที่รู้สึกแย่นะ นอนหลับสบายหรือเปล่าเมื่อคืนนะครับ หรือมันมีอะไรที่สร้างความเครียดกับเรา มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือเปล่านะครับ หรือมันมีความทรงจำในอดีตอะไรที่มันผุดขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้สึกแย่ ต้องหาต้นตอนะครับ พอหาต้นตอเสร็จอันที่ 2 คือเราเปลี่ยนสิ่งกระตุ้นนั้นได้ไหม คือบางอย่างเปลี่ยนได้ เช่น เรารู้สึกแย่เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกวันนี้ก็อย่าให้นอนให้ดึกนะ นอนให้เต็มที่ เราหิวเราเลยรู้สึกโกรธก็ไปหาอะไรทาน อันนี้คือแก้ได้ แต่บางอย่างแก้ยากนะครับ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีต แล้วมันก็ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ ก็ตระหนักรู้นะครับ อันที่ 3เขาบอกว่าการแก้ปัญหาสิ่งกระตุ้นที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ คือบางอย่างนี่ที่เมื่อกี้คุยกันมันเป็นสิ่งที่แก้ได้ก็คือเอาง่วงนอนก็เลยหงุดหงิด ก็วันหลังก็หรือหาวันนี้เลยก็ได้หาเวลาไปงีบซะหน่อย หรือว่าไม่มีก็วันหลังก็นอนเร็วขึ้นนะครับ หิวก็ไปกินซะนะครับ อันนี้ก็จะ take action ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องไปคิดถึงอดีตเนี่ยถ้ามันสามารถหยุดได้ หรือว่าหาอะไรทำที่ทำให้เราไม่ต้องคิดได้มันก็จะช่วยได้ มันหยุดสิ่งกระตุ้นตรงนั้นเนี่ยความรู้สึกแย่มันก็จะลดลง อีกอันนึงที่มันมักจะส่งผลต่อสุขภาพจิตคือติดโซเชียลมีเดีย คือติดแล้วบางทีมันบางคนติดเยอะมาก แล้วก็ไปเปรียบเทียบคนอื่น แล้วก็รู้สึกเศร้ารู้สึกอะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่าให้ถามตัวเองว่าใครเป็นคนคุมนะครับ คุณหรือโทรศัพท์นะ ถ้าเราไปไหล ไปอยู่กับโอ้ยโทรศัพท์มัน control เราอะเราเลิกไม่ได้เลย อันนี้ไม่ไหว ถ้าเป็นแบบนั้นต้องกลับมาควบคุมนะ ใช้แอปก็ได้นะ ว่าจะเล่นไม่เกินกี่ชั่วโมงนะครับ ต้องเลิกนิสัยนี้นะ ก่อนจะรับโทรศัพท์คิดเลยนะ รับมีประโยชน์ไหมบางคนรับเนี่ยเป็น automatic เลย ขณะใช้โทรศัพท์เนี่ยเราอาจจะโดนดึงดูดไปได้นะ ถามตัวเองรู้สึกยังไง ที่ยิ่งดูแล้วยิ่งแย่เนี่ยอย่าทำนะครับ ในหนังสือพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบด้วยนะ เขาบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันมีทั้งมีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์ เอาเปรียบเทียบคนที่เหนือกว่าก่อน ถ้าเปรียบเทียบมีประโยชน์คือการเปรียบเทียบที่มองเขาว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้นได้บ้าง สมมุติว่าผมไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเก่งกว่าผมเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบมีประโยชน์คือผมจะเรียนรู้อะไรจากอาจารย์ท่านนี้ได้บ้าง เรียนรู้ได้จากท่านนี้ได้มากนะ แต่เปรียบเทียบไม่มีประโยชน์คือ โอ้ยเขาเก่งกว่าเราตั้งเยอะ คนอย่างเรามันไม่ได้เรื่อง สู้เขาไม่ได้หรอก เศร้า อันนี้ไม่มีประโยชน์ ถ้าเปรียบเทียบคนที่ด้อยกว่านะ เรามองเห็นคนที่เขาแย่กว่าเรา มีประโยชน์คือ เฮ้ย เราโชคดีนะ นี่เราดีขนาดไหนละ ถ้าเปรียบเทียบไม่มีประโยชน์คือ เราไม่ได้เก่งขนาดนี้ เราไม่คู่ควรกับเรื่องนี้เลยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันไปมองเขากลายเป็นว่าเราเป็นเขาเรียก imposter syndrome ครับ ว่าเรามันตัวปลอมเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น อันนี้ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเนี่ยต้องเลือกใช้นะครับ ว่าเราเปรียบเทียบได้เปรียบเทียบแล้วตัวเองดีขึ้นไหมนะครับ สังเกตว่าคุณกำลังเปรียบเทียบอะไรกับใครยังไง แล้วรู้สึกยังไงนะครับ ตั้งคำถามว่าเปรียบเทียบแบบนี้มันแฟร์ไหมมันถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ได้อะไรออกมาจากการเปรียบเทียบ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเปรียบเทียบต่อ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่ดีก็หยุดนะครับแล้วก็เลือกจุดอ้างอิงให้ดีนะว่าเราจะเทียบยังไงกับใคร หรือแม้กระทั่งการเปรียบเทียบกับทางเลือกในจินตนาการนะครับ คือระวังเรื่องนี้เนาะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมาตอนนั้นฉันได้งานนั้นแล้วป่านนี้ชีวิตฉันก็จะดีทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วตอนนู้นย้อนกลับไปได้เนี่ยเราได้งานอันนั้นแล้วมันจะดีกว่าตอนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนใหญ่เราจะมองไอ้ทางเลือกในจินตนาการดีเกินเหตุ ถ้าตอนนั้นนะฉันได้ไปเรียนเมืองนอกนะชีวิตฉันดีกว่านี้ตั้งเยอะรู้ได้ไงครับไปเรียนเมืองนอกมันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ แต่มันเป็นทางเลือกที่ perfect ที่สุดสำหรับคุณแล้วคุณก็คิดว่าทางนั้นเป็นทางที่ดีทั้งนี้ชีวิตเราก็จะทุกข์ตลอดเวลานะครับต้องระวังการเปรียบเทียบทางเลือกในจินตนาการนะครับ เหมือนกับซื้อหุ้นเหมือนกันนะนึกได้โอ้ยรู้งี้ตอนนั้นซื้อหุ้นตัวนั้น คุณรู้ได้ไงครับว่าถ้าตอนนั้นซื้อหุ้นตัวนั้น คุณจะรวยอ้าวอาจารย์ดูเดราคาหุ้นขึ้นคุณอาจจะขายก่อนที่มันจะขึ้นก็ได้แล้วคุณก็จะอาจจะเอาเงินไปลงอีกตัวนึงแล้วก็เละกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหม อีกเรื่องที่เมื่อกี้ก็พูดนะไอ้เปรียบเทียบเนี่ยคือบางคนเนี่ยเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมารู้สึกว่าเอ๊ะคนอื่นที่ด้อยกว่าเราเขาเก่งกว่าเราทั้งนั้นเลยเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองเขาเรียก imposter syndrome นะ คนเก่งๆหลายคนเป็นนะที่รู้สึกว่าตัวเองมันของปลอมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเนี่ยรับรู้ถึงความสงสัยในตัวเองนะว่าทำไมเราถึงสงสัยถ้าสงสัยแบบไม่มีประโยชน์ก็หยุดนะ แล้วก็จัดการในความสงสัยนะว่าเราไม่เก่งสงสัยว่าเราไม่เก่งเราไม่เก่งจริงไหม ลองดูที่มาของสาเหตุซิว่าทำไมเราไปถึงคิดแบบนั้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้เรามีไอ้ imposter syndrome หรือความรู้สึกว่าตัวเราปลอมอ่ะไม่ได้เก่งจริงก็จะลดลง อ่ะอีกเรื่องฮะคือเรื่องความล้มเหลวเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะให้เราให้ความหมายถึงความผิดพลาดนะว่า จริงๆแล้วความผิดพลาดคืออะไรนะครับแล้วก็อย่าไปกลัวมันนะผูกมิตรกับมันนะครับความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติที่เราเจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงซะบางเรื่องนะบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดพลาดอะไรนักหนาแล้วเราไปตั้งมาตรฐานของเราเวอร์วังอลังการเองนะครับก็มีกันเยอะนะครับ มาถึงบทที่5นะการตอบสนองต่ออารมณ์แล้วก็สิ่งที่เราทำ ในบทนี้เขาสอนให้เราตั้งเป้าหมายที่มีความหมายนะครับเป้าหมายที่เราคุยกันมาตลอดจะ OKR หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าต้องเป็นอันที่มัน meaningful หรือมีความหมายสำหรับเรา พอมีเป้าหมายเสร็จปุ๊บสร้างนิสัยครับนิสัยเล็กๆนะถ้าเป้าหมายเราอยากจะลดน้ำหนักเราอยากจะแข็งแรงสร้างนิสัยในการออกกำลังกายนะครับเล็กๆวันนี้จะวิ่งเท่าไหร่จะออกกำลังกายกี่นาทีนะครับ แล้วก็เตรียมรับมือกับความพ่ายแพ้ มันอาจจะมีบางวันที่เราเหนื่อยเราไม่ไหวเราหยุดเป็นเรื่องปกติครับไม่อย่าไปบีทอัพตัวเองอย่าทำให้รู้สึกว่าฉันไม่ได้เรื่องนะครับอันนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับ มาถึงเรื่องของเส้นทางออกจากวงเวียนความเครียดนะ เขาบอกว่าอยากออกเนี่ยเริ่มต้นจากการหายใจก่อนนะครับ เขาบอกว่าเวลาเรากังวลเนี่ยหายใจมันจะเร็วและตื้นนะ เพราะว่าร่างกายมันต้องแบบสมัยก่อนเนี่ยเสือมันจะมากินเราเนี่ยมันต้องเตรียมพร้อมนะก็ต้องอัดออกซิเจนเข้าไปนะครับ ให้เปลี่ยนการหายใจใหม่ว่าตอนนี้ไม่มีเสือจะมากินเราหรอกนะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับจะช่วยเราได้ อันถัดมานะเทคนิคที่จะลดความกังวลได้นะครับ สร้างสัมผัสทางร่างกายที่รู้สึกดีนะครับ คือ สัมผัสอย่างเช่นนะ ไปลูบหัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วยนะช่วยกอดคนรักอย่างนี้ช่วยอะไรประมาณนั้นนะครับทำได้หมดเลยนะครับ สร้างสัมผัสในลักษณะแบบนี้นะหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายนอนหลับพวกนี้ก็ช่วยนะมันทำให้มันหลั่งสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้นะครับ อันที่ 3 นะ ช้าลงและหยุดพักครับ ถ้ามันวุ่นวายตลอดเคยเห็นหนังฮอลลีวูดไหมแบบรับโทรศัพท์เดินไปเดินมาโอ้โหมันเครียดนะ หยุดบ้างช้าบ้างนะครับ slow บ้างนะ มาถึงบทที่ 6 นะเป็นการตอบสนองต่ออารมณ์อันนี้คือสิ่งที่เราคิดบทที่ 5 มันคือสิ่งที่เราทำนะครับ เขาบอกสังเกตความคิดเราชอบคิดแบบไหน นะ หรือลองดูรูปแบบความคิดบางคนเนี่ยพอปุ๊บแบบนี้จะต้องโทษตัวเองเลย นะครับหรือเป็นคนที่ด่วนสรุป ปุ๊บปุ๊บเขาต้องโกรธเราแน่นอนเลยเขาต้องเกลียดเราแน่นอนเลย หรือเป็นคนที่ไม่ค่อย เข้าใจคนอื่นนะครับเอ๊ะเขาเป็นยังไงไม่รู้นะครับคือมองในมุมเราอะว่ารูปแบบความคิดเราเป็นคนประเภทไหนชอบคิดอะไรแบบไหน สรุปเร็วไปไหมยังไงนะครับฟุ้งซ่านไหมนะครับหรือยึดติดว่าไม่ดำก็ขาวไม่มีกลางๆเลยนะครับ แล้วก็ตอบสนองต่อความคิดเนาะ เราลองดูว่าไอ้ความคิดไหนมันมีประโยชน์ ให้วิธีการดูก็คือต้องดูว่าเราจะมีส่วนร่วมในความคิดไหนแบบไหนดีนะคือถอยออกมาครับสังเกตความคิดนี้โอเคป่ะความคิดนี้ใช่ไหม แล้วก็รับรู้นะ ว่าเราชอบคิดแบบนี้นะครับไม่อย่าไปฝืนนะว่าตัวเรามันคิดแบบนี้ รับรู้ดูรูปแบบเลยว่าเราคิดแบบนี้ตอนไหนยังไงนะครับ แต่ไม่ต้องแข็งขืนครับเพราะเราก็มีสิทธิ์ที่จะคิดกังวลคิดโกรธไม่ต้องแข็งขืน แต่ว่าลองมองในอีกมุมหนึ่งได้ไหมว่าถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมทราบครับความคิดมันเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆหรอก แต่ว่าลองพยายามดูนะครับลองพยายามดูนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองถอยออกมาที่เมื่อกี้ ได้บอกไว้นะครับ ว่าคิดแบบนี้เป็นยังไงถามตัวเองนะ เรามีอคติหรือเปล่านะครับ เรามีความหมายยังไงเราดึงความหมายอะไรออกมาจากความคิดแบบนี้นะครับ มันมีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องไหม หรือมองภาพที่ใหญ่กว่านี้นะ เรื่องนี้จะมีความสำคัญในอีก 1 เดือนหรือเปล่า 1 ปีหรือเปล่านะครับ หรือเราจะพูดอะไรกับเพื่อนในสถานการณ์แบบนี้นะ คือบางทีเนี่ยเราคลุกอยู่กับความเครียดเนี่ยมันมองไม่ออกนะถอยตัวออกมา แล้วก็มาสรุปว่าเราได้ข้อสรุปอะไรบ้างนะครับ ผมเคยใช้เทคนิคอันนี้เหมือนกันเวลาเครียดนะว่าอีก 5 ปีผมมองย้อนกลับมาผมจะรู้สึกยังไง ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเรื่องที่เราเครียดวันนี้รู้เครียดเหลือเกินเนี่ยอีก5ปีมันเป็นลืมไปแล้วนะครับ แล้วจริงๆนะเรื่องนั้นก็ผ่านมาแล้ว โอ้ผมว่า 3 ปีแล้วมั้งครับ ตอนนี้ก็รู้สึกเบาบางไปเยอะเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ลืมใช่ไหมอย่างเงี้ย เพราะนั้นถ้าตอนนี้ใครกังวลอะไรอยู่เนี่ยอีกลองถามตัวเอง 5 ปีจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ท่านอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ อีกเรื่องคือเสียงวิจารณ์ภายในนะบางคนชอบตำหนิตัวเองชอบว่าตัวเองนะครับเขาก็บอกว่า ลองตะเพิดคนที่พาลใส่คุณนะครับก็คือคำว่าตะเพิดเนี่ยไม่ได้แปลว่าไปตะเพิดชาวบ้านนะก็คือตัวเราเองที่ชอบมาว่าเราไม่ได้เรื่องนู่นนี่นั่นนะครับ อย่าไปฟังเขาเยอะนะ <laughs> คือสมองเราก็เป็นแบบนี้นะให้เป็นกลางนะเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นจริงไหมนะครับแล้วก็พัฒนาเสียงที่เห็นอกเห็นใจใครชอบว่าตัวเองก็ชมตัวเองบ่อยๆมา balance นะครับมา balance กับอีกความคิดหนึ่งที่ชอบบีบคั้นตัวเองว่าฉันควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้คำว่าควรเนี่ยเป็นคำที่บีบคั้นบีบคั้นกว่านี้คือต้องแต่ว่าจริงๆมันคือควรเฮ้ยฉันควรจะต้องควรพอควรมากๆมันเครียดไง เขาบอกสังเกตคำว่าควรเราหน่อยว่าเราใช้บ่อยเกินไปไหมนะครับแล้วบางทีมันไปยึดติดหรือเปล่ามันไปทุบตีตัวเองหรือเปล่านะครับ คือมองดูดีๆนะครับว่า บางควรเนี่ยคำว่าควรบางอย่างมันก็ควรเก็บไว้ครับมันดีนะครับ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ควรจะวางควรจะเลิกนะครับมันไม่ใช่ว่า ต้องควรทั้งหมดนะครับต้องทำทั้งหมดนะ ต้องลองดูนะครับ เขาบอกว่าลองเปลี่ยนคำว่าควรนะฉันควรทำเป็นฉันสามารถ เปลี่ยนจากควรชูดเป็นคูดนะครับเปลี่ยนจากควรเป็นฉันสามารถทำอันนี้นะครับก็จะลดความเครียดลงจะทำหรือไม่ทำแล้วแต่สามารถทำได้ หรืออีกเรื่องนะใครที่อยากทำอะไรแต่มันก็จะมีเสียงเตือนในใจว่าอุ้ยฉันแย่แน่ฉันพังแน่ ทำไม่ได้แน่อะไรเงี้ย วิธีแก้ไงครับ เขาก็บอกว่ามันก็เป็นธรรมชาติแหละมนุษย์ก็ต้องแบบนี้วางลงนะวางความคิดนั้นลงบ้างนะถามว่ามันมีโอกาสจะแย่มากน้อยแค่ไหนที่เราคิด ขอบคุณนะครับที่เราคิดแบบนั้นแต่ว่าให้สนใจกับอยู่กับปัจจุบันให้มากนะครับใครที่กังวลเยอะแสดงว่าไปอยู่กับอนาคตเยอะ แล้วก็ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนคือมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับอดทนกับสิ่งนั้นนะครับ ก็รวมๆนะสมชื่อนะว่ามันเป็น toolkit จริงๆมันมีเทคนิคอยู่ค่อนข้างเยอะผมรีวิวมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในทุกเรื่องทุกข้อนะครับก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีประโยชน์นะครับชื่อหนังสืออีกทีนะครับเป็นมนุษย์แฮปปี้ในโลกที่มีแต่เรื่องบ้าๆ A Toolkit for Modern Life นะครับของคุณเอมม่าเฮบเบิลแล้วก็เขียนนะครับคนแปลคือคุณสุวิชาจันทรนะหรืออ่านจันทระไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็แปลได้ดีนะครับโอเคครับขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ด้วยนะครับที่ส่งเล่มนี้มาให้นะครับจริงๆส่งมาหลายเล่มอ่ะบางเล่มก็ไม่ได้รีวิวนะครับเล่มที่อ่านแล้วชอบก็เอามารีวิวบางเล่มก็อาจจะไม่ใช่ทางแต่บอกสำนักพิมพ์ไว้ทุกที่ฮะว่าส่งมาผมไม่ได้รีวิวทุกเล่มนะครับบางท่านก็ส่งมาเล่มเดียวผมก็อาจจะไม่ได้รีวิวให้ท่านนะถ้ามันไม่ได้ตรงแต่ว่าทุกท่านก็เข้าใจดีบางท่านก็ไม่ได้กะให้ผมมารีวิวอะไรหรอกอยากที่จะฟังความคิดเห็น เขาเรียกว่าไม่ใช่ฟังความคิดเห็นหรอกอยากให้ผมอ่านเท่านั้นเองครับถ้าผมชอบผมก็อ่านครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะหนังสือที่ท่านส่งมาเนี่ยเป็นประโยชน์ถ้าไม่ชอบผมก็ส่งต่อก็ไปทำบุญบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะต้องมีคนอ่านแหละหนังสือท่านก็จะไปถึงมือคนอ่านแหละนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.